สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะมารีวิว Aqua ร่าง แปด ดาว Hyper Max ใน ไอ ดี หลักกันนะครับ จะมารีวิวพร้อมกับการใส่เกียร์ไมโครโฟนปาร์ตี้ครบรอบ สิบ ปีนะพอดีว่า ไอ ดี หลักผมได้มานะครับ เกียร์ชิ้นนี้นะอ่าแล้วก็ ผม จะเอามาใช้งานแทนบราวไกลทองในทีมหลักนะครับของ ไอ ดี เกลือหรือว่า ไอ ดี หลักนี่แหละนะครับ เนื่องจากบราวไกลทองของผมเนี่ย มัน ไม่ค่อยจะใช้งานดีเท่าไหร่แล้ว เนื่องจากผมไม่ได้ปั้นเป็นร่างเก้าดาว max แล้วก็เกียร์โดนแน่นอนนะครับ มัน ไม่ได้ใส่ให้มันนะครับ เพราะว่าผมใส่เกียร์โดนแน่นอนให้กับตัวอื่นนะครับ ที่มันสำคัญกว่าบราวไกลทอง แล้วก็บราวไกลทองตอนนี้มันรู้สึกว่ามันจะไม่ได้เก่งกาจอะไรเหมือนกับตอนที่มันมาใหม่ๆแล้วนะครับ ทางเกมน่าจะ nerf มันไปพอสมควรนะครับผมอืม คือถ้าจะใช้งานไม่มันได้จริงๆอ่ะก็คือมันต้องปั้นเป็นร่างเก้าดาว max แล้วก็ต้องมีเกียร์โดนแน่นอนใส่ให้มันนะครับ มันถึงจะแบบ ใช้งานได้ดี และข้อเสียของบราวไกลทองก็คือ ถ้ามันเจาะตัวแท้งไม่เข้าอ่ะ คือมันไร้ประโยชน์มากครับ เออ คือตัวนี้มันไร้ประโยชน์มาก ถ้าเกิดว่ามันเจาะตัวแทงไม่เข้า ผมก็เลย อ่าคิดว่าจะเอาอควอนะครับมาเล่นเป็นทีมหลักแทนตัวบราวไกลทองนะครับ เออ ก็ให้มันเก็บเก็บไว้ในคลังก่อนนะครับ ผมไม่ได้ปั้นเก้าดาว max แล้วก็ไม่มีเกสดีๆใส่ให้มันก็เลยต้องเอาไว้ไว้ในคลังแล้วก็เอาตัวอื่นมาแทนนะครับ เออ โอเค มาเดี๋ยวมารีวิวรีวิวอควอร่างแปดดาว Hyper Max นะครับว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างด้วยนะ อ่ะ มา มาดูตัวนี้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง สำหรับอควอนะครับผมเป็นตัวที่มาจากโคโลโบโคโนซึบะนะครับผมก็ มาหลายเดือนแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ มีติดตำนานนะครับ ไอ ดี อ่าในลีกตำนานเนี่ยเขามีใช้กันบ้างนะครับในอควอมีใช้แบบหลายทีมเลยนะครับ บางทีมก็ใช้บางทีมก็ไม่ใช้นะ เออ ที่ มันติดตำนานก็เพราะว่า มันสามารถเอามาเล่น combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวได้ แล้วก็เอามา combo กับเมกุมินได้ครับ ของความสามารถ กลุ่มขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับเออมันจะทำให้ทั้งอควอแล้วก็เมกุมินเนี่ยถึกมากขึ้นนะครับเออหลายทีมก็เลยใช้งานอควอด้วยนะเออถ้าเกิดว่ามีเมกุมินด้วยเนี่ยยิ่งจะใช้งานดีเข้าไปใหญ่นะครับ อืมแต่บางทีมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมมันแล้วแต่คนนะ บางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ได้ใช้นะครับ อืม ตามนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวโคโลโบเอยตัวแสงมืดใหม่ๆเอยเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วก็มันเก่งกาจหลายตัวมากนะครับ เออ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้ ซึ่งไอเดียหลักผมก็ จะใช้อควอเป็นทีมหลักนะตอนนี้ดูนะครับ เนื่องจากผมมีเกียร์ใส่ให้มันนะ โอเค มา สำหรับอควอเนี่ยมันเป็นตัวธาตุน้ำนะครับ สายพลังนะครับ มีแร่ธาตุในการใช้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในร่าง hyper นะครับ ร่างกาดอก็จะใช้กว่าใช้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าร่าง hyper เนี่ยใช้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะ ซึ่งเยอะมากครับ มันใช้เยอะมาก มันต้องมีมีเกียร์ลดแร่ประมาณสักสองช่องอะอย่างน้อยๆนะ มันถึงจะใช้งานได้ดีนะครับ หรือว่าไม่ต้องแบบอ่าเป็นภาระของทีมมากในการใช้จ่ายแร่นะครับ อืม ซึ่ง มันต้องมีเกียร์ลดแร่จริงๆครับ อย่างน้อยคือสองชิ้น จริงๆ ถ้าเป็นเกียร์ฟรีคือควรจะใส่รองเท้านะครับ รองเท้าปีกเมฆนะครับผม โอเค หกดาวตัวเกียร์จากฟรีนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เกียร์จากฟรีตัวนี้เลยนะครับ แต่ผมใส่เป็นรองเท้าเรียวนาดนะ เพราะว่าให้มันถึกๆนะครับผม โอเค ก็มีความเร็วในการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ปกตินะ อันนี้คือพื้นฐานของมันนะครับผม ค่าพื้นฐานของมัน มี skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่องนะ สี่วิ แล้วก็ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูครับ นาน สี่วิ แล้วก็จะมีห้ามศัตรูใช้ทักษะ สี่วิด้วยนะ บอกเลยว่า skill นี้เป็น skill ที่เอาไว้ป่วนศัตรูดีมากๆครับ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มี damage แต่ มันเป็น skill debuff ใส่ศัตรูได้แบบโคตรดีนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าอควอเนี่ยมันถึกๆนะ และแบบไปเล่นใน พี วี พี อ่ะมันมีหลายตัวนะครับอควอนะแบบไม่ตายสักทีอ่ะศัตรูฆ่าไม่ตายสักทีอ่ะบอกเลยโดน skill หนึ่งไปเนี่ยศัตรูมีเอ๋อนะครับยืนเฉยๆให้เราตีได้เลย เพราะว่ามันไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับเออส่วนระยะ skill ของ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็กว้างประมาณ สามร้อยสามสิบ จุดนะครับถือว่ากว้างพอสมควรนะ ไม่ได้กว้างมากหรือว่าไม่ได้แบบ อ่าแคบมากนะครับผมถือว่าใช้งานได้นะครับ ส่วน skill ที่สองในร่าง hyper นะครับผมก็จะมี buff สร้าง barrier ในพื้นที่ ห้า วิ เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิ แล้วก็มีเพิ่มการต้านทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิครับ ก็เป็น skill ที่ buff ให้กับพรรคพวกนะครับผมบอกเลยว่าเป็น skill buff ที่ดีนะ buff การต้านทักษะเนี่ยมันจะทำให้ ranger ของฝั่งเราเนี่ยถึกมากขึ้นนะครับทำให้แบบเราโดน damage skill ของศัตรูน้อยลงนะครับผม แล้วก็ทำให้พลังชีวิตเรา แล้วก็พลังชีวิตของพรรคพวกเนี่ยมากขึ้นอีกนะครับ ทั้งสร้าง barrier ให้กับเพื่อนด้วยให้เพื่อนตายยากขึ้นอีกนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ skill นี้แต่ก็ อ่ามันก็ ถ้าเปลี่ยนจาก buff เพิ่มพลังชีวิตเป็นหลบทักษะเนี่ยเป็นอ่าเพิ่มการหลบทักษะหรือว่าหลบ skill เนี่ยสักหกสิบเปอร์อย่างเงี้ยหรือว่าห้าสิบเปอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะดีมากๆเลยนะเออเพราะว่ามันจะได้แบบทั้ง buff หลบทักษะต้านทักษะใน skill เดียวกันของอควอนะครับ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือแบบจะโหดมากเลยนะ <laughs> เออแต่ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับสำหรับ skill buff ของ skill ที่สองนะครับก็ระยะ skill ของ skill ที่สองนะครับก็กว้างประมาณสามร้อยหกสิบจุดนะครับผมถือว่าโอเคนะครับผมกว้างมากๆเลยด้วยซ้ำนะเออไม่ได้แคบเลยนะครับกว้างถึงกว้างมากนะครับสำหรับ skill ที่สองนะครับระยะ skill ของมันโอเคความสามารถกลุ่มก็บอกไปแล้วนะครับว่าถ้ามีตัวละครโคโนซุบะอย่างน้อยสองตัวอยู่ในทีมเดียวกันนะครับมันก็จะได้รับ buff พลังชีวิตนะครับก็คือทำให้ตัวละครโคโนซุบะมันถึกมากขึ้นแหละอ่ะส่วนความสามารถ hyper นะครับผมก็จะมีอยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับก็อ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห้ามศัตรูออกปฏิบัติการนะครับผมประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออถือว่าดีเลยเป็น combo โกงของลีกตำนานนะครับผมโอเคส่วนความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมยังไม่มีนะถ้าผมมีเนี่ยผมจะเอาเป็นฟื้นพลังนะครับหรือไม่ก็สร้างร่างโคลนนะแนะนำคือสองอันนี้แต่ที่สำคัญที่สุดผมแนะนำเป็นฟื้นพลังนะถ้าใครอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวแล้วอยากหาค่าอ่าความสามารถเก้าดาวสวยๆนะครับก็แนะนำให้เป็นฟื้นพลังนะครับโอเคมีอ่า status โดยรวมประมาณนี้ครับเลือดประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะเออผมก็ใส่เกียร์เป็นไมโครโฟนปาร์ตี้ครบรอบสิบปีอย่างที่บอกไปนะ off สี่เป็นพลังชีวิตแล้วก็มี skill บวกก็คือห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ สองจุดแปด วิก็คือเพิ่มระยะเวลานะครับผมในการห้ามศัตรูใช้ทักษะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สองจุดแปด วิก็รวมกับของเดิมสี่วิเป็น หกจุดแปด วิเลยนะครับถ้าโดนไม่รัวๆศัตรูโดนไม่รัวๆถ้าเกิดว่ามันศัตรูไม่มีแบบยกเลิกผลลัพธ์อ่าด้านลบของพวกอยู่ในทีมศัตรูอ่ะคือแบบบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆ skill นี้นะครับศัตรูไม่ได้ใช้ skill อ่ะเออถ้าเกิดว่าไม่มียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบในทีมของมันโอเคผมก็มีรองเท้าเรียวนาด option สี่เป็นรถแร่นะครับใส่ให้กับมันช่องกลางแล้วก็มีกระดิ่งทองคริสต์มาสนะครับผมรถแร่นะครับผมอืมก็จะได้ status แบบละเอียดลงเจาะลึกก็คือมีต้าน skill แปดสิบเปอร์นะครับลด cooldown Ranger เนี่ยเหลือประมาณ สี่จุดห้า วินะครับโอเคแล้วก็มีหลบ skill เกิน เก้าสิบ เปอร์นะครับแต่ตันๆประมาณ เก้าสิบ เปอร์แหละมันไม่มีหลบร้อยหรอกนะครับน่าจะโดน skill บ้างเลยแหละแล้วก็มีอัตราการใช้ skill เนี่ยประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill ที่หนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill ที่สองนะครับเอ้ยโอเคโอเคผมนึกว่าผมพูดผิดขออภัยโอเคครับแล้วก็มีพลังชีวิตโดยรวมก็อย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน เกือบสองร้อยล้านอะอย่างเยอะนะครับ ดีมาก โอเค มา เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า จะลองรีวิวใน step หลักก่อนนะครับ ให้คุณผู้ชมดูว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ มา มีโดนแน่นอนนะครับ skill โดนแน่นอนอยู่นะ เออ เพราะว่ามันผมใส่เกียร์แบบ อ่า ไมโครโฟนให้กับมันนะครับ อ่า ใช้แร่จริงก็ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ บวกกับสมบัติ ใน step หลักมันก็เลยใช้แร่น้อยลงนะครับ อ่ะเห็นไหม คือบอสไม่ได้ใช้ skill นะครับ เพราะว่าโดนใบ skill แล้วก็ skill สองเนี่ยจะเป็น buff หน้าป้อม นะครับ skill skill ที่สองเนี่ยจะ buff หน้าป้อมได้ แล้วก็ buff ประจำตำแหน่งนะครับ คือ skill อลังการมากนะครับสำหรับอควอนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลอง ใน พี วี พี เลยแล้วกันนะครับผม ให้ไปดูเลยแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้เห็นผลชัดๆอ่ะ คือต้องลองใน พี วี พี นะครับ โอเคมาลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับผม บอกเลยว่า ความถึกเนี่ย ถึกมากนะครับ ถึกพอๆกับตัวแสงมืดอย่างเช่นบราวยมทูตหรือว่า บราว อ่า บราวอนูบิสนะครับผมเออแล้วก็สลิกตานาฬิกาปู่เลยสำหรับอควอนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ถึกเวอร์วังอลังการเท่าสลิกนาฬิกาปู่แหละผมว่า สลิกนาฬิกาปู่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ถึกที่สุดในเกมนี้ด้วยแหละมั้ง สำหรับผมนะอันนี้แค่สำหรับผมนะครับเพราะว่ามัน ฆ่ายากแบบฆ่ายากกว่าวาวอนูบิสอีกอะ เออ <laughs> อ่ะเห็นไหมครับอควอมันตายยากนะเห็นไหมมันตายยากนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่ผมอัดคลิปนะครับคือวันพุธที่สิบเก้ามิถุนาประมาณสี่ทุ่มนะฮะเออก็รีลิกมาแล้วหลายวันนะครับซึ่ง คิดว่าพอจะมีทีมให้ตีเยอะอยู่นะครับไม่น่าจะรีเยอะและในคลิป โอเคขึ้นเพชรสองมาแล้วนะครับผมมา ผมว่าผมน่าจะหาทีมตีได้อยู่นะ โอ้ทีมนี้ รีดีกว่านะครับผมไม่อยากเจอกับตัวบินด้วย เดี๋ยวผมจะไม่กดคูณสองหรือว่าเร่งความเร็วแล้วกันนะครับมันจะได้เห็นผลชัดๆว่า ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ โอเค ทีมนี้เนี่ยผมไม่อยากเจอกับโคนี่สล็อตนะครับ แล้วก็ทีมนี้โอ้โห โดนแน่นอนเนี่ยมีเยอะมากซึ่ง ผมไม่อยากจะสู้เท่าไหร่นะเอาตรงแล้วอ่ะ ผมไม่อยากจะสู้เลยจริงๆ แต่ว่า มันก็น่าเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เอาดีกว่า ผมกลัวบาวล็อกนะครับ ร่างเก้าดาว max เกียร์เกียร์โดนแน่นอนมีเยอะเนี่ยผมจะรีนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเจอทีมตีแบบไม่ได้สักทีผมก็จะตีนะ อย่างเช่นทีมนี้อ่ะผมตีเลยแล้วกันนะครับ มา let's go ครับ สำหรับอควอเนี่ยข้อเสียหลักๆของมันนะครับ ข้อเสียหลักๆของมันก็คือมันใช้แร่เยอะ จริงๆ ข้อเสียของมันคือแบบ คือตรงนี้แหละ ส่วนที่เหลือเนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แบบมีข้อเสียอะไรมากแล้วนะ ที่เห็นได้ชัดเนี่ยข้อเสียก็คือมันใช้แร่เยอะ ส่วนที่เหลือผมว่าโอเคแล้วนะ ทั้งความถึกเอยค่าแฝงเอยเนี่ย มันโอเคแล้วนะครับ การไล่ skill ก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะครับ มันออกจะไปทางรวดเร็วเลยด้วยซ้ำการไล่ skill นะครับ เออ อ่ะ สุดยอดนะครับ ทีม อ่า ทีมหลักของผมในตอนนี้คือเป็นการเน้น combo อุ้ยจับคู่ซ่อนเลนโอเค เดี๋ยวเรามาลองเสี่ยงดวงดูกันครับว่าจะเจอทีมโหดหรือไม่โหด แต่ผมมองว่าเอ็นไปทางทีมโหดมากกว่า แล้วก็อาจจะมีตัวบินผมเอาตัวทีมที่มีการบินไปด้วยแล้วกัน อืม อ่า ผมพูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ผมเองก็ลืมแล้ว <laughs> เออ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมกุมินมันก็โอเคนะครับผม ไม่ได้แย่เลย เออ ทีมผมอ่ะเน้นไปทาง combo อยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ เออ combo อยู่ศัตรูนั่นแหละประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินะครับ เดี๋ยวผมจะ replay ให้ดูนะว่าแต่ละทีมที่มาตีผมอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับ ผมขอทีมที่แบบผมขอ replay นะครับผมให้กับทีมที่แบบว่ามาตีผมและผมชนะนะครับ ไม่ใช่เขาชนะนะ จะให้ดูว่าเขาแพ้เพราะอะไรนะครับ คือเขาแพ้เพราะว่า combo อยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนี่แหละ หลังจากที่ผมเอาอควอมาเล่นด้วยอ่ะ โอ้โห combo อยู่ศัตรูคือแบบเถื่อนมากใน ไอ ดี ผมนะครับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้แหละนะครับ โอ้ แต้มบวกเยอะจัด เห็นไหม จะเห็นได้ว่าผมเนี่ย เล่นง่ายขึ้นมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้นะทุกคน แต่พอผมเอาอควอมาเล่นน่ะ ผมบอกได้เลยว่าผมเล่นง่ายขึ้นมากนะครับ เนื่องจากผมใบ้ skill ศัตรูได้ไง เออ แต่ก่อนทีมผมไม่มีตัวที่แบบสามารถใบ้ skill ศัตรูได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีแล้วก็คือตัวของอควอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองทีมนี้แล้วกัน เจอบาวล็อกที่มีแบ้นแม่นยำทักษะ เอ้ย ไม่สิ ไม่ใช่แม่นยำทักษะ อ่า ที่มีแบบเกียร์ skill โดนแน่นอนนะครับ มาดูกันว่าอควอของผมเนี่ยมันจะรับ damage ไหวไหมนะครับ ผมมองว่าก็ สองสาม ดอกน่าจะตายนะครับ อุ้ยเดี๋ยวโอ้ผมเผลอใช้ item มือลั่นมือลั่นขออภัยครับ <laughs> น่าจะเก็บไว้ combo นรก อ่ะเห็นไหม จะเห็นได้ว่าศัตรูอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ skill นะครับ โดยเฉพาะตัว อ่า ตัวแทงข้างหน้าของศัตรูนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าอควอเนี่ยมีตัว buff เพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะอย่างเช่นม็อบนะครับ หรือว่าเฟรุนอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่มันจะใบ้ skill ไปถึงตัวแผงหลังได้นะครับ จนถึงบาล็อกเลยก็มีนะครับ ผมมองว่าอควอเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะ เออ ส่วนเรื่องของการข้ามหลังนะ skill มันมีข้ามหลังไหม ถ้ามีคนถามนะ ผมบอกเลยว่าไม่ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ ไม่มี เห็นไหม จะเห็นได้ชัดว่าน้ำตก ไอ้น้ำ น้ำของเทพธิดา เครื่องกรองน้ำอะ <laughs> อ่า เทพธิดาไร้ประโยชน์อะ มันแบบไม่มีข้ามหลังนะครับ อืม เห็นไหม มันก็จะเทลงมาข้างหน้าซะมากกว่า ไม่มีข้ามหลังนะ สำหรับ skill debuff ของมันนะครับ ของเมกุมิน แต่จะเห็นได้ว่ามันใช้งานดีมากนะ skill ของมันนะครับ คือศัตรูตัวแผงหน้า หรือว่าตัวที่โดน skill ของเมกุมิน เอ้ย ขออภัย ของอาควอแทบไม่ได้ใช้ skill เลย เห็นไหม ผมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าอาควอไม่ค่อยตายนะครับ แล้วมันมาแบบอยู่เป็นฝูงอะ ศัตรูแทบจะใช้ skill ไม่ได้เลยนะฮะ ของโคตรดีตัวนี้นะครับผม ค่อยยังชั่วที่ผมแบบเปิดหาแบบไม ไมโครโฟนครบรอบสิบปีได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทีมนี้ดีกว่า ผมไม่อยากเจอกับสลิงกตันนาฬิกา แต่ว่าต้องลองดูว่ะนะครับ มันต้องลองดู เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าทีมเขามีตัวบินไหม อ่า ไม่มี โอเค มาครับ let's go ความถึกเนี่ยบอกแล้วว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ ไม่แพ้ธาตุมืดธาตุแสงเลย ธาตุมืดธาตุแสงที่เป็นสายแท้งนะครับ อืม โอเคมา ตอนนี้ทีมผมอ่ะ เสียดายอยู่ตรงที่ว่า ไม่เนี่ยผมว่าน่าหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมแหละ หรือไม่ก็ทุกคนแหละมั้ง ก็คือบอทมันปล่อยตัวมาไว แล้วก็มันมาดันหน้าป้อมเราในตอนต้นเกมได้ไวมากครับ เป็นทุกเกมเลย ผมไม่สามารถแบบต่อกรกับความเร็วของบอทได้ คือเริ่มเล่นมาทุกตานะ คือผมปล่อยตัวไม่ทันบอทเลย คือบอทมันแบบ มันอันนั้นน่ะทุกคน จะว่าไงดีอ่ะ มันเร็ว แล้วมันมาดันหน้าป้อมเราได้ไง ได้ ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม อุ้ยมันจบไวไป มันจบไวมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมแถมให้สองอันนะ สองขนนกแล้วกัน <laughs> คือสบายมากขึ้นอ่ะ เออ พอมีโอคอ นั่นแหละนะครับ เออ ที่บ่นไปเมื่อกี้ก็คือไม่ใช่อะไร คือบอทมันปล่อยตัวเร็วนะฮะ มันทำให้เราเสียเปรียบนะ ผมเองก็เสียวๆมากเลยเวลาเริ่มเกมมา เพราะว่ามันอันนั้นน่ะ คือ มันจะเสีย มันแบบมันเสียวสันหลังอ่ะ เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองทีมนี้แล้วกัน ผมไม่ค่อยชอบโคนี่สล็อตเลยแล้วอ่ะ คือแบบมีโดนแน่นอนด้วยอ่ะ ผมไม่เอาแล้วกัน นะครับ รีดีกว่า <laughs> ไม่เอาทีมนี้นะฮะ โอ้โห ตัวบินแบบ ไอตัวบินตัวนี้ไม่เอา โอเค มา ส่วนทีมนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ มีตัวบินสองตัว ไม่รู้ว่าผมจะกันไหวไหมนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ มา let's go ฮะ อ่ะ ก็บาง เออ เออ แต่มันก็มีบางตานะ บาง มันก็มีบางตาที่บอทมันไม่แบบ ไม่ได้แบบมาดันหน้าป้อมเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าบอทมันไม่ได้ปล่อยตัวที่แบบว่ามีบัฟความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนอยู่หน้าป้อมนะครับ อืม บางทีก็เจอกันอยู่ตรงกลางนะครับผม เนี่ย เห็น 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 เห็นได้ชัดเลยนะว่าศัตรูแทบไม่ได้ออก skill อะ <laughs> คือทีมผมแบบ พอมีอควอแล้วแบบสุดอะ โอ้ผม ผมกันไว้ดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยว่ะ โอเค ชนะละนะครับ คือแบบศัตรูไม่ได้ปล่อยตัว เพราะว่ามันมี combo อยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ ลิ้นพันเนี่ยขออภัย มันมี combo ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว เออ เอามาแบบขัดแข้งขัดขาศัตรูนะฮะ <laughs> บอกเลยว่า combo นี้โหดมากนะครับ ผมมี combo อยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวเนี่ยประมาณกี่ตัวนะ มีเมกูมินหนึ่ง เอเลนหนึ่ง อควอหนึ่ง แล้วก็มีไมกี้อีกหนึ่ง ประมาณสี่ตัวได้ โอ้ผมไม่ชอบเลยว่ะทุกคน ผมไม่ชอบโคนี่สล็อตจริงๆ โอ้ตายตายตาย ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย ผม combo ผิดเนี่ย <laughs> โอเค อู้ดูดิ อุ้ยแต่ผมก็แพ้ combo เพิ่มแร่นะ เพราะว่าทีมผมเกียร์รถแร่ไม่ค่อยมี <laughs> และแร่แต่ละตัวที่ผมใช้อ่ะมันพอจะปล่อยตัวได้แค่แบบไม่ไม่เร็วอ่ะ ก็คือปล่อยตัวไม่เร็วว่างั้นเถอะ โอเค ไปฮะ อึ๊บ โอกาสนี้ผมต้องพลิก โอเค เรียบร้อย นึกว่าจะแพ้ซะละนะครับ นี่ ผมทีมผมเนี่ยจะแพ้ combo เพิ่มแร่ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่า <laughs> แต่ละตัวเนี่ยคือแบบแบกแร่เยอะจัดนะฮะ <laughs> แต่ยังดีที่แบบมันพอใช้งานได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทีมบางทีมที่มาตีผมนะ ก็คือเขาจะแพ้เรื่องของ อ่า คอมโบอยู่ศัตรูประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินะครับ อ่ะผมขออนุญาตเร่งความเร็วนะ เห็นไหม เห็นได้ว่ามันติดเยอะมากนะครับ และเอาควอเนี่ยคือถึกนะ ถึกเลยนะครับ ไม่ว่าจะทีมป้องกันหรือว่าทีมโจมตีนะครับ เห็นไหมเห็นไหม คือมันโดนรัวๆ คอมโบอยู่ศัตรูอ่ะ <laughs> โอ้ดูดิ โดนมาทีมอ่ะ คือแบบโดนโดนยกยกทีมอะครับ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะว่ามันโกงขนาดไหนนะครับ คือสุดเกิน <laughs> อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีก อ่าทีมอีกหลายทีมแล้วกัน ไม่ดิ มันรีลีกเลยนี่หว่า เออ มันมีแค่ทีมเดียวให้ดู คือแต่ก่อนมันก็มีคนมาตีผมแล้วมันก็แพ้แบบนี้แหละนะฮะ <laughs> นะครับผม อันนี้เขาอาจจะมาแจกแต้มผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช้ไอเทมหรือเปล่าเมื่อกี้ นะครับ ถ้าใช้ไอเทมก็อาจจะชนะผม แต่ว่า ผมอาจจะคิดมากไปเองนะฮะ <laughs> โอเค นั่นแหละนะครับผมสำหรับอควอเนี่ยถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับผมดีแบบดีมากๆเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่า โอ้โห ใช้งานดีกว่าบาไกทองเยอะนะฮะ <laughs> ไม่ไม่เสียแรงอ่ะที่ผมปั้นนะครับ ไม่เสียแรงที่ผมปั้นจริงๆ บอกเลยว่าใช้ยาวๆสำหรับอควอยิ่งมีไมโครโฟนครบรอบสิบปีเนี่ยโอ้โห ยิ่งใช้ยาวๆฮะ ใช้ยาวๆเลยนะครับ เออ ก็ใครมีก็เอามาใช้ได้นะครับ ใครแบบเก็บไว้ในคลังอะไรอย่างเงี้ย เอามาใช้งานได้นะ สุดมากนะครับ ขนาดผมมีอยู่ศัตรู แค่ประมาณ สี่ตัวในทีมนะ เออ ที่เหลือเนี่ย เอ้ยไม่ดิ ผมมีอยู่ศัตรูเนี่ย ถ้าเป็นทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะ ผมมีอยู่ศัตรูประมาณ เอ่อ ถ้ารวมรีวายกับซันลี่ซูเปอร์ไอดอลเนี่ย ก็ประมาณ สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะครับผม แต่ถ้าเป็นทีมกันบินเนี่ย มีประมาณสี่ สี่ตัว ใช่ ผมมีประมาณสี่ตัวนี่หว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่สาม เอ้ย มีประมาณห้าตัวดิ ไม่ใช่สี่ตัว เออ <laughs> ซันลี่ซูเปอร์ไอดอล ไมกี้ นะครับผม เอเลน ไฟนอลซีซั่น อัลควอ แล้วก็เมกุมิน ณ ตอนนี้นะครับ เออ โอเค อู้ผมก็มีเยอะนี่หว่า <laughs> เออว่ะ มีหน้าแหละ ทำไมมันถึงคอมโบดีจังเลย <laughs> อ่ะ นี่แหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะ เอาคอปัจจุบันใช้งานดีมากครับ ใช้งานดีมากๆเลยนะครับผมใครที่มีในคลังก็เอามาใช้งานได้นะ ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวเงาะนะครับ สุดยอดแจ่มว้าวเลย <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่ามา อัปเดต ไอ ดี หลักด้วยนะครับ เออ ก็ชื่นใจนะครับผม นานๆทีจะได้เห็นแบบ อ่า ไอ ดี หลักมาอัปเดต อ่า ไอ ดี บ้าง ไม่ดิ มันก็ ไม่เชิงว่านานๆที จริงๆ จริงๆแล้วผม ไม่ได้ลงคลิป <laughs> มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ อืม โอเค ก็สำหรับ อ่า กาชาคอลโบรอบนี้ ผมเปิดแล้วนะ ผมเปิดแล้ว สามร้อย บี้นะครับ แล้วผมก็ได้เป็นตัวของ ไทจิมานะครับ ผมเองก็แปลก แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าผมเปิด สามร้อย แล้วผมได้มาเฉยนะครับ ก็ได้มาก็เอาไว้ในคลังก่อน เดี๋ยวเอาไว้ในอนาคต ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะปั้นมานะครับ ตอนนี้กบอัลต้าแปดดาวของผมอะ่ะ มันหมดแล้วนะครับ ไม่มีเลย นะครับ เห็นไหม เอ้ย มี มีอยู่เหรอ เดี๋ยวสามดาวดิ เออ แปดดาว อ่ะ มีแค่สี่ตัว เออ ถ้าเกิดว่ามันมีหมดแหละ มัน มันหมดแล้วล่ะ <laughs> เออ มันต้องเก็บอีกยี่สิบนะครับ มันถึงจะได้แบบปั้นไทจิเป็นอัลต้าแม็กได้ ตอนนี้มีแค่สี่ตัวเอง มันก็ถือว่ามันหมดแล้วล่ะกบผม เอามาปั้นเอาคอนั่นแหละ มันก็เลยหมด อืม เดี๋ยวอนาคตถ้าอยากจะเล่นเดี๋ยวผมอาจจะปั้นมานะครับ สำหรับยางามิไทจิตัวนี้ ผมลองเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ไปเจอใน พี วี พี มาเนี่ย มันถึกนะ มันถึกใช้ได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าในเดือนหน้ามันจะถึกอย่างนี้ไหม เดี๋ยวต้องดูกันไปเดือนหน้านะครับ แล้วก็เดือนต่อไป combo มันดีนะครับผม skill มันดี combo มันดีนะครับ โกงเลยก็ว่าได้นะครับผม มันมีทั้งหยุดศัตรูนะครับ ในความสามารถเก้าดาวนะครับ ถ้าหาได้คือโหด แล้วก็มีชะงักเมื่อออกปฏิบัติการสายไหวพริบอีกนะครับ ถ้าใครไม่มีเลมเปิดตัวนี้มาคือครบเครื่อง ได้ทั้งหยุดศัตรูออกปฏิบัติการ ได้ทั้งแบบ อ่าชะงักเมื่อออกปฏิบัติการสายไหวพริบศัตรูนะ ทั้งหมดเลยนะ ทุกตัวเลยที่เป็นสายไหวพริบนะครับ คือดีมาก นะครับตัวนี้ อืม โอเค ก็นอกเรื่องประมาณนี้แล้วกัน ขอนอกเรื่องประมาณนี้นะครับ ถือว่าอัปเดต ไอ ดี แล้วกันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะรีวิวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วย เนื่องจาก มันควบคุมอะไรไม่ค่อยได้นะครับ มันเป็น อ่า เกมที่แบบว่ารีวิวได้ไม่ค่อยชัด เท่าไหร่หรอก มันเป็นแบบเวลาเล่นใน พี วี พี อ่ะ มันเป็น real time ไง คือมันต้องเล่นหลายตัวนะครับ ไม่ได้แบบ เล่นตัวเดียวแล้วแบบแบกได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นทีมที่แบบเล่นเล่นหลายอ่าเล่นเล่นเป็นทีมนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่เล่นเป็นทีม เล่นประมาณสิบตัว ซึ่งถ้าเอามาเล่นแค่หนึ่งตัวและชนะสิบตัว ผมก็จะรีวิวอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันทำได้อะเออ ถ้าแบบตัวเดียวแบบชนะทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย เออแต่แต่แบบหลายตัวมันไม่ใช่อย่างนั้นเอาควอก็ด้วยนะครับ อืม ก็มันเป็นมันทุกตัวแหละ ทุกตัวแหละเออมันต้องเล่นเป็นทีมนะครับผมอย่างน้อยๆคือห้าตัวนะครับ มันต้องเล่นเป็นทีมจริงๆ ผมก็เลยแบบไม่สามารถแบบว่า รีวิวแบบเห็นให้ภาพเห็นภาพได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่แบบให้ดูเลยว่าองค์ประกอบโดยรวมเอาคอเล่นเป็นทีมมันเป็นยังไง skill เป็นยังไง การใช้งานเป็นยังไงแข็งแกร่งไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าที่ผมดู นะครับรีวิวให้ดูเนี่ยก็น่าจะพอแบบรู้อยู่เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคก็นั่นแหละ skill โอเคเฮ้ย skill ดีเลยนะครับ อ่าทำเกมดีช่วยเหลือทีมได้ดี combo ความสามารถดีนะครับไม่มีอะไรติยกเว้นแค่แร่ ถ้าแร่ลดเหลือประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย นะโอ้โหตัวนี้คือแบบเฟี้ยวเงาะนะครับ เฟี้ยวเงาะเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมมีเกียร์แบบช่องกลางเป็นธาตุน้ำนะ มีรถแร่นะครับผมมีรถแร่อันนึงนะครับผม แบบรถแร่สามสิบเปอร์อะออฟสี่ผมก็จะเอารถแร่เพิ่มเลยนะครับผมเออ บอกเลยว่ามันใช้แร่น้อยกว่านี้อีกมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแร่ละนะครับเพราะว่าผมจะมีรถแร่สามช่องใช้แต่นี่ผมมีรถแร่แค่สองช่องแล้วก็ค่ามันก็น้อยด้วยค่ารถแร่นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออถ้ามีค่ารถแร่เพิ่มมากกว่านี้ก็น่าจะ อ่าเล่นเป็นทีมได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเอาคอใช้ แร่แร่น้อยลงนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถือว่าคลิปนี้ยาวนะครับเออไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเดี๋ยวนี้ผมทำคลิปยาวนะครับถ้าเกิดว่า อ่ามัน ช้าเกินไปมันอืดอาดเกินไปก็บอกผมได้นะครับพอดีว่าผมรีวิวแล้วมันเพลินนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมเข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามนะครับผมก็แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย